ฮัลโหลสบายดีทุกคนก็พบกับซิมอนอีกแล้วในช่อง Sinlapa B one มื้อนี้เนาะม่อนก็สิมาแชร์สิมารีวิว เรื่องการกำจัดขนเนาะหลายคนก็อาจสิผ่านมาเบิดแล้วเนาะบางคนก็สิโลกบางคนก็สิแถ บางคนก็สิแว็กซ์ก็แล้วแต่เนาะม่อนก็เคยผ่านมาเบิดแล้วเนาะแว็กซ์ม่อนก็เคยซื้อมาแว็กซ์เองถอนเอยเอ่อสารพัดเนาะ อันนี้บ่ได้สปอนเซอร์สปอนหยังเด้อ อยากมาแนะนำเนาะ เครื่องเลเซอร์ที่เฮาเฮ็ดเองได้เนาะ อันนี้ยี่ห้อนี้ก็มีหลายยี่ห้อเนาะแล้วแล้วแต่หมู่คู่สิเอายี่ห้อใดเด้ออันนี้ของม่อนเป็นหยังม่อนจึงมารีวิวเนาะเพราะม่อนใช้แล้วม่อนเห็นผล ม่อนใช้มาประมาณได้สองปีแล้วเนาะสิเข้าปีที่สามแล้วปีนี้ เอ่อตัวนี้ราคาม่อนก็จื่อบ่ได้เนาะม่อนซื้อบ่ฮอดร้อยยูโรเด้อม่อนซื้อตอนมันเซลเนาะมันสิมีเซลเอ่อ Black Friday หยังก็แล้วแต่เนาะอันนี้ม่อนซื้อตอนมันเซลราคาเอ่อ ม่อนบ่จื่อแล้วเด้อเพราะว่าม่อนซื้อได้สองปีแล้วเนาะยี่ห้อนี้ยี่ห้อหยังเออซิเกิลซ็อกเกิลแล้วแต่ไผสิว่าซิเกิลซ็อกเกิลแล้วแต่ไผสิแล้วแต่ไผสิอันนั้นเนาะ ก็หน้าตาเป็นแบบนี้ มันก็สิมีเครื่องใหญ่เนาะของฟิลิปแล้วก็สิมีมีห้ามันสิมีห้าเลเวลเด้อเห็นบ่ เขาเริ่มแรกเขาก็เริ่มเลเวลอ่อนๆก่อนเนาะคือม่อนใช้มามาได้สองปีสิเข้าสามปีละปัจจุบันม่อนก็บ่ค่อยบ่ค่อยได้เฮ็ดแล้วเนาะเออโดนๆม่อนก็เฮ็ดเทื่อนึงขนก็สิลดอีหลีเด้อตอนแรกม่อนก็ ม่อนก็บ่ได้มั่นใจว่าว่าขนสิลดเด้ตอนแรกก็อืมซื้อบ่บ่ซื้อบ่เอาก็ย่านแหละมันลงราคาม่อนก็เลยซื้อมาลองเบิ่งเนาะแล้วรู้สึกว่าโอ้ยเจ้ามาซาไปเพลงขึ้นมาทันทีเนาะคันฮู้สิซื้อมาใส่แต่โดนละนั่นแหละม่อนก็เลยอยากมาแนะนำเนาะมันสิเป็นหน้าตาแบบนี้ อันนี้เป็นหัวเลเซอร์มันเนาะ มันสิมาในกล่องจังซี่ ก็แล้วแต่เด้อผู้บางคนสิซื้อฟิลอกฟิลิปของฟิลิปของยี่ห้อหยังก็ก็ก็หลายเนาะอันนี้ม่อนซื้อมันยี่ห้อ ซิเกิล ซิเกิลซ็อกเกิล <laughs> ซื้อก็จะเป็นยากซื้อวันนี้ก็ได้เป็นจังซี่ทางใน ทางในแล้วก็สิมีเอ่อบอนวางอันนี้แล้วก็มีบอนสายสายเสียบเนาะ แล้วก็สิมีแบบเอ่อคู่มือคู่มือให้เนาะคู่มือก็ก็แล้วแต่ยี่ห้อเนาะเออก็ต้องอ่านคู่มือก่อนเด้อเจ้าเด้อบ่แม่นซื้อมาแล้วสิมาถังปาบปาบปาบเด้ออย่าฟ้าวเด้อ่านคู่มือก่อนเนาะบางคนก็อาจสิแพ้ก็สิใช้มื้อสองมื้อเทื่อนึงบ่หยังก็แล้วแต่เนาะก็แล้วแต่ยี่ห้อเนาะคือของม่อนนี่ม่อนใช้ได้มาสามปีแล้วเนาะสมัยตะกี้เริ่มแรกม่อนเฮ็ด อาทิตย์หนึ่งสองเทื่อเนาะแล้วก็คอยติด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 มาแล้วก็แล้วก็คอยบามืออย่างจังซี่เนาะแล้วแต่เด้อต้องอ่านคู่มือก่อนเด้อบ่แม่นซื้อมาสิทางครัวปลาครัวปลาแล้วไหม้ผิวเด้เจ้าเด้เขาก็เริ่มแบบแบบเอ่อแบบเอ่อมันมีหาเลเวลเนาะเขาก็เริ่มแบบเลเวลค่อยๆก่อนแล้วก็จึงเพิ่มแฮงขึ้นแฮงขึ้นเนาะเขาก็เบิ่งผิวเฮาว่า สามารถเลเซอร์ได้เบิดทุกทุกคนเด้อคันสิเว้าเด้อไผมีหนวดไผมีหยังก็แล้วแต่เนาะเดี๋ยวม่อนสิมาสาธิตการใช้งานให้เบิ่งเด้อ แล้วแล้วสิมีสายสายเสียบมาหั่นล่ะ เฮาเสียบเข้าแล้วแล้วเราสิบอกเห็นบ่เป็นไฟอย่างสิว่าไฟเข้าแล้วนี่เราสิออกมาแบบนี้ เออ เห็นผลแบบชัดเจนเลยเนาะเป็นอย่างม่อนจึงสิมาเว้าสิเห็นผลชัดเจนเป็นขนขี้แห่เนาะขี้แต่แห่แบบโคตรเรียบเนียนจุเจ้าตะกี้ม่อนก็เคยลกเคยแว็กซ์เคยใส่แบบครีมที่ ที่มาปาดขนออกม่อนก็เคยมาแล้วเนาะเป็นอย่างม่อนจึงมาอยากมาอยากมาอยากรีวิวตัวนี้มาแชร์ให้หมู่ๆได้ฟังคันมีแบบ budget ซื้อก็ซื้อมาใส่ซะจุเจ้าบ่นี้บ่แม่นยั่วเด้อ เออของฟิลิปก็ดีเนาะฟิลิปก็ราคาก็สิแพงแดก็มีหลายราคาก็เริ่มแบบตัวน้อยๆแบบของม่อนก่อนก็ได้เนาะเออหากก็เอาแบบยี่ห้อที่เฮาไว้ใจได้เนาะบ่แม่นว่ามาใส่แล้วซอดขี้ตะแร้นี่ <laughs> บ่ได้เด้อเนาะคนขาคนขาก็ก็เห็นผลหากเห็นผลผลซ่ากว่าขี้ตะแห่เด้อขอสิบอกเด้อ เห็นบ่เออคู่มือนี่ม่อนม่อนบ่ได้เฮ็ดซุมื้อแล้วเด้อม่อนก็สิบางเทื่อก็บามื้อบางเทื่อก็สองทิศเฮ็ดเทื่อนึงทิศนึงเฮ็ดเทื่อนึงเพราะว่าขนมันบ่เกิดแล้วเด้ตอนแรกก็สิเริ่มมันขนก็สิเริ่มอ่อนลงบางลงบางลงอันนี้ปัจจุบันคันม่อนบ่เฮ็ดประมาณเอ่อ สองสาม ทิศก็บ่เห็นขนเนาะบางเทื่อก็สิขึ้นเป็นเส้นบางๆ สองสาม เส้นถามว่าเจ็บบ่หักเบอร์แฮงนี่สิเจ็บเนาะก็สิแบบยางดีดเฮานะตับจังซี่นี่นะตีบดีดจังซี่นี่นะหักเอ่อเลเซอร์ข้อดีคือเห็นบ่เราก็สิเป็นเสียงจังซี่ ได้ยินบ่ อันนี้แม่นแม่นเลเวลหนึ่ง เลเลเวลหนึ่งก็สิบ่เจ็บดอกเลเวลหนึ่งนะเห็นบ่แล้วก็สิเป็นแตะๆจังซี่ซื่อๆบ่เจ็บบ่หยังหากม่อนปัจจุบันม่อนใส่เลเวลสี่หาเลเวลห้าม่อนถือว่าขั้น advance เนาะเพราะว่าหนังหนังมันเริ่มหนาละเอ่อขั้นเลเวลสี่ เห็นบ่มันเราเราสิบ่จับปานใด เราสิบ่จับปานใดเพราะว่าขนมันบ่เกิดแล้วเนาะอันนี้เห็นบ่อันอันนี้มันเลเวลสี่เด้อ แล้วก็สิเป็นไฟประมาณนี้เบิ่งดูจุข่อยฮักเจ้าทำใดมาเฮ็ดรีวิวฮอดขี้ตะแห่ให้เบิ่ง <laughs> ฮักหมู่คู่ฮักแบบเอ่อ <laughs> ฮักหมู่คู่ในอั่น ในซ่องม่อนปานใดจึงมาเฮ็ดรีวิวขี้ตะแห่เบิ่งอันนี้ม่อนเฮ็ดเลเวลจำเลยเด้อแม่นเลเวลห้าเนาะก็สิบ่เจ็บ คันแม่นผู้ใดแบบลึงคือม่อนแล้วเนาะข้อดีคือขี้ตะแห่เรียบเนียนขาก็เรียบเนียนคนขาม่อนนี่ก็สิเกิดอยู่ สองสาม เส้นก็เป็นเส้นบางๆเนาะหักหักคนขี้ตะแห่นี่เบิ่งยับเข้าไปให้เบิ่งคนขี้ตะแห่นี่เริ่มบ่เกิดแล้วเนาะเห็นบ่ คนขี้ตะแห่แบบขี้ตะแห่แบบโคตรโคตรแบบเรียบเนียนเด้ออันนี้แบบ คันผู้ใดอยากซื้อมาเฮ็ดเองลองแบบม่อนก่อน เอ่อก็ได้เนาะก็แล้วแต่หรือว่าผู้ใดอยากไปซื้อคอร์สคืออยู่บ้านเฮาเห็นบ่เขาเจ้าสิมีเอ่อเขาเจ้าสิมีเฮ็ดเอ่อเลเซอร์แบบแบบจ่ายคอร์สตัวนั้นก็สิเจ็บเนาะเพราะเครื่องเขาเจ้ามันสิใหญ่มันสิแฮงเด้บางบางบางบอนแบบบางๆเขาเจ้าก็แปะยาซาให้เนาะเออคืออันนี้เฮาก็บ่ได้แปะยาซาดอกเฮาปรับเองเด้ เอ่อถามว่า แถวบิกินี่ได้บ่คนน้องสาวจุบุจิบิอะเนาะเออม่อนก็เฮ็ดคือกันอันนี้เนาะม่อนก็สิมาบอกม่อนก็เฮ็ดคือกันหักคนตัวนี้นี่สิหน้ามึนกว่าหมู่เด้อเจ้ามันมันแข็งเด้คันสิเว้าเนาะมันหน้ามึนกว่าหมู่หากเฮาเฮ็ดอยู่แถวสิสาธิตจังได๋เนาะบัดนี้เนาะ อันแถวอันเขาคือ อันนี้ให้ผู้หญิงเบิ่งเด้อแถวขโมมเฮามันบ่ล่ะบางเทื่อมันสิลามมันบ่ล่ะเนาะอันนี้ก็เว้าแบบผู้หญิงเฮาเด้อเออเฮาเฮาก็สิเฮ็ดแถวๆนี้หักแถวทั้งลุมม่อนสิบ่เฮ็ดบ่ไปต้องเฮาสิเฮ็ดแต่แถวทั้งเทิงเนาะเออมันก็มีพวกมักเฮ็ดเบิดก็เฮ็ดแต่ม่อนบ่เฮ็ดดอกมันเฮ็ดแต่แถวเทิงๆเนาะบ่อยากให้มันลามขึ้นมาแบบเฮาใส่บิกินี่มันสิบ่งามนะก็เฮ็ดได้หากถามว่าเห็นผลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือขี้แต่แห่บ่ ก็บ่ปานใดเนาะเราก็สิเกิดอยู่หักขนเราก็สิอ่อนลงหักเราก็สิเกิดเนาะหักขนขี้แต่แห่นี่ของม่อนนี่แทบบ่เกิดเลยเนาะแบบขี้แต่แห่เนียนเลยเนาะ เอออันนี้บางเทื่อม่อนก็สามทิศเฮ็ดเทื่อนึงสองทิศเฮ็ดเทื่อนึงบางเทื่อก็เฮ็ดเรียนมือแล้วแต่อารมณ์เนาะช่วงขี้คร้านก็สิบ่เฮ็ดช่วงเอ่อดูก็สิเฮ็ดแน่เฮ็ดดุๆแน่เนาะแล้วแล้วแต่อารมณ์กันสิเว้าไป หากขนขานี่ก็อ่อนลงเนาะอุขาก็สิเปิดยากเออขาขาก็ถือว่าลดลงหลายเนาะแต่กี้ม่อนก็ขนขาหลายวันนี้ก็บ่มีแล้วเนาะแต่กี้ม่อนก็ใส่แว็กซ์ใส่ครีมเอยใส่หยังเอยหักบอกก่อนเนาะก่อนสิใส่เลเซอร์เด้อ ทางอันนั้นอันในกล่องมันนี่มันสิมีมีนี่สิมีปื้มเขียนบอกกันบ่มันบอกให้โกนออกมันบ่สำหรับม่อนม่อนบ่โกนเด้อม่อนลกโลดลกแล้วเอาเลเซอร์จ้ำโลดก็อีกจังนึงยี่ห้อของที่ม่อนใส่เนี่ยมันสิบอกว่าเฮาต้องใส่แบบหลังอาบน้ำแล้วเนาะ เฮาอาบน้ำแล้วเพราะว่าผิวเฮามันสิมันสิ มันสิบ่มีหยังทาอยู่มันสิบ่มีแนวอุดตันรูขุมขนคันสิเว้าไปเฮาอาบน้ำแล้วรูขุมขนเฮาเปิดถอนถอนถอนคันผู้ใดมีขนเนาะช่วงตะกี้ม่อนก็มีคุมื้อนี้มันบ่เกิดแล้วเด้ถอนถอนถอนแล้วเฮาก็เลเซอร์จ้ำจ้ำจ้ำ เอ่อคันบางคนแบบเริ่มใหม่ก็จ้ำจ้ำแบบเลเวลหน่อยๆก่อนเฮารู้สึกว่าเฮาอดได้ทนได้เฮาก็จึงเพิ่มเลเวลขึ้นไปเนาะมันก็สิอุ่นๆคันแบบเลเวลเอ่อเลเวลแฮงแบบจำสุดมันก็สิแบบคือมันก็สิเจ็บอยู่เด้อคือแบบคือคืออย่างดีดเฮานะตัดตัดตัดนี่นะหากก็บ่ได้ถึงขั้นว่าอดบ่ได้ดอกเนาะเฮาเอาเองเฮาก็ฮู้ผิวเฮาเนาะเฮาเป็นคนเฮ็ดบ่บ่ได้แม่นเฮาไปเฮ็ดอยู่ในแบบคลินิกเนาะเขาเจ้าเฮ็ดใส่ยาสอกยาซามหยังนะ และมันก็สิมาฝากไว้เนาะคันผู้ใดแบบอยากลอง เอามาให้เบิ่งอีกคันผู้ใดแบบอยากลองก็ม่อนกราบเนาะลองโลดจุเจ้า ลองคันผู้ใดอยู่บ้านเฮาก็ไปซื้อแบบไปซื้อเอ่อไปซื้ออันคอร์สเขาเจ้าเฮ็ดเนาะเฮ็ดเลเซอร์นี่ดีย้อนหยังผิวเฮาสิเรียบเนียนแบบลกขนาดคนที่เป็นตะปุ่มตะปำตะปุ่มตะปำบ่แม่นขนเนาะขี้แต่แห่ที่เป็นคือหนังไก่นี่มันผิวเรียบเนียนเฮาเฮ็ดอันนี้ผิวเฮามันสิเรียบเนียนเนาะเห็นบ่ผิวเรียบเนียนอีหลีอันนี้แหละม่อนเห็นผลม่อนก็เลยอยากมาแชร์เนาะว่าเฮ็ดเองที่บ้านกะ ก็ประหยัดเงินจังนึงหากกะเห็นผลซ่าคันสิเว้าคันเป็นพวกใดไปซื้อคอร์สผู้บางคนนี่เขาเจ้าเฮ็ดสิบเทื่อมันหยังก็คนก็บ่เริ่มเริ่มบ่เกิดแล้วเนาะหากอันนี้ม่อนเฮ็ดมาได้สองปีละมันก็บ่เกิดละเห็นบ่เวลาก็ใช้เป็นปีสองปีเนาะตอนตะกี้ม่อนก็อยากมารีวิวอยู่หากม่อนอยากเห็นผลแบบชัดเจนก่อนนะปัจจุบันนี้ม่อนแบบ โอ้ยโคตร love เนาะแบบเจ้ามาซาไปหรือว่าข่อยไปซื้อเจ้าซาไป <laughs> แล้วม่อนก็อยากมารีวิวเด้อเลเซอร์ขนเนาะคิดแต่แห่เรียบเนียน สารพัดสารเพเฮ็ดได้เบิดน้ำหนวดน้ำหยังก็แล้วแต่เนาะหากเฮาบ่มีหนวดเฮาก็บ่เฮ็ดเฮาก็เฮ็ดแต่ขนขาขนขี้แต่แห่บ่มีขนขี้แต่แห่นี่ก็ถือว่า happy แล้วผู้หญิงเฮาเนาะบ่แม่นว่าเออสบายดีว่าซั่นผู้พระผู้พระเต็มนี่เขาก็บ่เอาเด้เนาะอ่าแล้วก็อันนั้นเหือเหือก็ก็สิน้อยลงเนาะเฮาเฮ็ดแบบเลเซอร์แบบนี้นะเออม่อนสังเกตเบิ่งว่าขี้ตาแห่ก็ก็บ่ค่อยมีเหือเนาะ หั่นล่ะก็มาฝากไว้เนาะเอ่อแนะนำเครื่องเลเซอร์ขนเฮ็ดเองเนาะเอาก็หวังว่าคลิปนี้สิเป็นประโยชน์เด้อหมู่คู่ตัดสินใจเด้อตัดสินใจได้ง่ายก็ ไปสอยโลดลองเบิ่งเนาะอันนี้ม่อนม่อนผ่านมาแล้วม่อนก็เลยมาอีกรีวิวว่าเออมันได้ผลอีหลีเนาะเอาขอบใจทุกคนที่เบิ่งเด้อพ้อกันใหม่ในวิดีโอหน้าเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เด้อเออขอบใจทุกคนที่เบิ่งเด้อพ้อกันใหม่วิดีโอหน้าสำหรับวิดีโอนี้บ๊ายบาย